เที่ยวอยุธยาในงบ 500 บาท อยุธยา ตอนนี้เรากำลังจะไปอยุธยากันทุกคน แล้วก็รถไฟกำลังจะมา วันนี้ตื่นสาย ไปซื้อตั๋วกัน ได้มาแล้วบัตร ตั๋ว 20 บาท ตอนนี้ก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟแล้ว เกือบมาไม่ทันรถไฟ รถไฟจะมาแล้วทุกคน แล้วก็วันนี้ลืมเอาที่หนีบกล้องมาอีก ก็เลยต้องอะแดปเอา ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า แต่ฟ้าสวยมากเลยวันนี้ รถไฟมาแล้วทุกคน รถไฟมาแล้วหาทุกคน เราไปขึ้นรถไฟกัน
และสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้อง
หาที่นั่งกัน
ได้เลยครับพี่หมูทอดไก่ทอดนะจ๊ะ ทานได้นะครับผมหิวข้าวนะครับ
โอ้ เต็มหมดเลย
ของและสัมภาระของท่าน
ไปอยุธยากัน ใครว่านั่งรถไฟมันร้อน เย็นสบายมาก นั่งมองวิวผ่านหน้าต่างเพลินๆ กับท้องฟ้าที่มันสวยสวย อากาศยามเช้าที่สดชื่นมาก นั่งไปนั่งมา เอ้า ทำไมท้องฟ้ามันมืดครึ้มอย่างนี้ แล้วทริปวันนี้จะล่มไหมเนี่ย เฮ้ย ครึ้มไปหมดเลย
ที่นี่สถานีอยุธยาที่นี่สถานีอยุธยาผู้สารที่สถานีอยุธยาตรวจสอบสิ่งของและของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน ประเทศสถานที่3รถ
ถึงอยุธยาแล้วฮะ
สภาดอกพาไปสถานีกรุงเทพรถขบวนที่ราช เป็นสถานีต่อไปครับสถานีอยุธยาครับ
ตอนนี้มาถึงสถานีอยุธยาแล้วฮะ ฟ้าครึ้มมาก วันนี้จะรอดไหม ฝนจะตกไหม ครึ้ม ครึ้มมาก เดี๋ยวเราไปเดินดูตารางรถไฟขากลับก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยข้ามเรือข้ามฟากไปฝั่งนู้น ป่ะ บรรยากาศสถานีตอนเช้า ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีอยุธยาแล้ว เรากำลังจะไปดูตารางเที่ยวรถขากลับกัน โอ้ยมีแท่นชาร์จให้ด้วย มีแท่นชาร์จโทรศัพท์ด้วย เดี๋ยวเราแวะชาร์จดีกว่า นี่ที่ชาร์จมือถือ เดี๋ยวเรามาดูตารางเที่ยวรถขากลับดีกว่า ขากลับ เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นเรือข้ามฟากกัน เรือข้ามฟากก็เนี่ยจะอยู่ในซอยนี้ตรงข้ามกับสถานี เราจะเดินเข้าไปตรงนี้กัน ป่ะ หาอะไรกินก่อนดีไหมอะ หิว ไปดูดีกว่ามีของอะไรกินบ้าง เป็นตลาด อันนี้เป็นตลาดตรงข้ามสถานีรถไฟ ทางไป เรือข้ามฟาก มีอะไรกิน
คุณนายก็ยังไม่โทรมาเลยนะ เดี๋ยวโทรมานะ
โจ๊กไหมโจ๊กก็ได้เนาะ เอาโจ๊กใส่ไข่ถ้วยหนึ่งครับ
จ้า
นั่งเลยนะครับ
นั่งได้เลยค่ะ
กินโจ๊กดีกว่า นี่ โจ๊กตรงข้ามมีโจ๊กในตลาด ตรงข้ามสถานีรถไฟ อร่อย อิ่มแล้ว <coughs> เนี่ยที่อยุธยามีรถแบบเนี้ยเยอะมากเลย รถตุ๊กๆ ไปดูเรือดีกว่ามีเรือไหม ไงเรือเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือข้ามฟากกัน ถึงแล้วทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าว ร้านเช่าปิดหรือยังไม่เปิด สงสัยจะมาเช้าไปอ่ะทุกคน ร้านเช่า รถก็เลยยังไม่เปิด เดี๋ยวเราไปเดินดูอีกทีนึง ตอนนี้ว่าจะไปเดินเล่นในตลาดเจ้าพรมก่อน อันนี้ เป็นบรรยากาศตลาดตอนเช้า ของตลาดเจ้าพรม ก็มีประมาณนี้ทุกคน เมื่อกี้เราข้ามเรือไปฝั่งนู้นใช่ไหม แล้วก็ยังไม่มีร้านมอไซค์เปิดเลย ก็เลยนั่งเรือย้อนกลับมาฝั่งสถานีใหม่ มาดูว่าที่นี่มีร้านไหนเปิดบ้าง ไปหาดูก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟ
ครับ
เราต้องตรงไป แนะนำให้ไปไหว้พระก่อน เลี้ยวขวาลอดใต้สะพาน ขี่สุดเส้นทางเลย เลี้ยวขวาวัดพนัญเชิงหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ เลี้ยวซ้ายข้ามรางรถไฟสีดำมาวัดใหญ่ชัยมงคล
ครับ
แล้วค่อยวนเจดีย์มาตลาดน้ำอยุธยา นี่เปิด10 โมงนะ
ครับ
นี่ขึ้นสะพานเข้าเมือง พอลงสะพานไฟแดงที่2เลี้ยวขวา เจอหมดเลยโบราณสถานหมวด2 3 4 5วนอยู่ในเนี้ย จ้า
ตอนนี้เราได้รถแล้วทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะไปวัดพนัญเชิง ป่ะ อยุธยา เข้ามาแล้ว ตอนนี้มาถึงวัดพนัญเชิงแล้วฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในกัน ป่ะ เดี๋ยวเราถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ฮะ ป่ะ จุดคัดกรองปึ๊บ ป่ะ วัดพนัญเชิง เป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ก่อสร้างก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา และไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดว่าใครเป็นคนสร้าง ตามหนังสือพงศาวดารเหนือกล่าวว่าพระเจ้าสายน้ำผึ้งเป็นผู้สร้าง และพระราชทานนามวัด ว่าเจ้าพระนางเชิง พระพุทธรูปขนาดใหญ่นี้ เป็นขนาดใหญ่ที่สุดในพระนครศรีอยุธยา เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย เคยได้รับความเสียหายในสมัยเสียกรุง แต่ก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาโดยตลอด จนกระทั่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ได้โปรดเกล้าให้บูรณะใหม่ ทั้งองค์ และพระราชทานนามใหม่ว่า พระพุทธไตรรัตนนายก หรือที่รู้จักกันในหมู่ของชาวจีนว่า หลวงพ่อซัมปอกง พามาดูเรือยาง เจอเรือยางพอดี ถ่ายทันไหม นี่เรือยาง โอ้ยาวมากเลย ไปไหว้พระมาแล้ว เดี๋ยว จะไปวัดใหญ่ชัยมงคลต่อ ไปวัดใหญ่ชัยมงคลกันต่อดีกว่าทุกคน มาถึงแล้วทุกคนวัดใหญ่ชัยมงคล ตอนนี้มาถึงวัดใหญ่ชัยมงคลแล้ว ไปดูข้างในดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่ตรงข้างกำแพงรั้ว วัดใหญ่ชัยมงคลแต่จะพาไปเดินดูข้างในกัน นี่เห็นเจดีย์ไหมนี่ โอเคไปดูข้างในกัน วัดใหญ่ชัยมงคลนี้ เดิมชื่อว่าวัดป่าแก้ว สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น จุดเด่นของวัดนี้ก็คือพระเจดีย์ชัยมงคล เป็นเจดีย์ที่มีขนาดสูงที่สุดในอยุธยา ตามประวัติแล้ว เจดีย์นี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ครั้นที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้ทรงกระทำยุทธหัตถีชนะเหนือมหาอุปราชแห่งหงสาวดี และเป็นที่พบพระชัยมงคลคาถา และก็มีวิหารพระพุทธไสยาสน์ซึ่งภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์ สร้างขึ้นในแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อใช้เป็นที่สักการะบูชาและปฏิบัติกรรมฐาน เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูความสวยงามรอบๆเจดีย์กันฮะ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนแล้วรอบๆเจดีย์เนี่ยจะเป็นยังไง เนี่ยตรงเมื่อก่อนตรงทางเดินตรงนี้นะครับทุกคนน่า จะมีหลังคา น่าจะมีหลังคาตรงเนี้ยเพราะว่าตรงนี้มีเสา ยาวเป็นระเบียงเลยตรงนี้น่าจะมีหลังคาคลุม ส่วนพระพุทธรูปเหล่านี้ได้สร้างบูรณะขึ้นมา ในสมัยในช่วงประมาณปี 2500 ต้นๆ นี่นะทุกคน ปกติ พระก็จะมีจีวรห่มแบบนี้ทุกองค์ ก็จะมี แม่ชี กำลังจะเปลี่ยน จีวร เปลี่ยนสบง ให้พระพุทธรูป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนเจดีย์กันฮะ ว่าข้างบนเจดีย์นั้นมีอะไร ป่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นมาบนเจดีย์ด้านบน จะไปดูข้างในกัน ขึ้นไปดูข้างบนมาแล้วทุกคน ตรงกลางเนี่ยเขาจะมี ข้างใต้สุดรู้สึกจะเป็นบาตร แล้วก็เขาจะมี ช่องให้เราหยอดเหรียญลงไปตรงกลาง สงสัยแบบถ้าอธิษฐานอะไรเงี้ย ก็ให้ เหรียญเอาเหรียญหย่อน ให้ลงไปในบาตรให้ได้อะไรเงี้ย ถ้าเกิด เหรียญเข้าไปอยู่ในบาตรก็แสดงว่าสิ่งที่อธิษฐานจะเป็นจริง อันนี้เป็นความเชื่อ เนี่ยแล้วก็มีทางแยกไปทางนี้ เดี๋ยวเราจะลองเดินขึ้นไปดูกัน หมุนเมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นแล้วเราก็ถ่ายขึ้นย้อนมาบนเจดีย์ตรงนี้ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระในพระมหาอุโบสถ ของวัดใหญ่ชัยมงคลกัน อันนี้เป็นโบสถ์เก่านะทุกคน โบสถ์เก่าหน้าองค์พระเจดีย์ ที่ว่าเป็นโบสถ์ก็เพราะว่านี่ มีใบเสมา ข้างๆ ตรงนี้ก็มีนะใบเสมา ก็น่าจะเป็นโบสถ์เก่า เนี่ยเห็น หลักใบเสมาเนี่ย อันนี้ใบเสมาเก่า หลักฐานว่าอันนี้คือพระอุโบสถ พระอุโบสถข้างหน้าเจดีย์ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในกัน พระประธานในมหาอุโบสถนี้ก็คือพระชัยมงคล วัดต่อไปที่เราจะไปก็คือ